สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB เคยไหมคะ ที่เราพูดออกไปโดยไม่ได้คิดมาก แต่คำพูดเพียงไม่กี่คำกลับส่งผลลึกซึ้งในใจของใครบางคน ไม่ว่าจะเป็นการปลอบโยน ให้กำลังใจ หรือสร้างความเข้าใจ คำพูดเหล่านั้นไม่ใช่แค่สิ่งที่เราพูด แต่คือความรู้สึกที่เราสื่อ การใช้คำพูดให้มีเสน่ห์ไม่ใช่เพียงเพื่อให้คนชอบ แต่เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มีคุณค่า และเข้าใจซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง และในบทความนี้ดิฉันจะพาคุณมารู้จักกับ 10 คำพูดมหาเสน่ห์ที่ฟังดูง่าย แต่ทรงพลังเหลือเชื่อในโลกของความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะใช้กับเพื่อน กับคนรัก ครอบครัว หรือแม้กระทั่งในที่ทำงาน คำพูดเหล่านี้สามารถเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนความรู้สึก และเปลี่ยนใจคนได้อย่างนุ่มนวลค่ะ คำพูดที่ 1 เล่าให้ฟังหน่อยสิคะ คำพูดนี้เป็นมากกว่าการตั้งคำถาม แต่มันคือการเชื้อเชิญให้เปิดใจ เป็นเหมือนประตูที่เปิดให้คนตรงหน้ากล้าที่จะเล่าเรื่องราวในใจ โดยไม่รู้สึกว่าต้องระวังตัว หรือกลัวการตัดสิน การพูดว่าเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ ช่วยให้คู่สนทนารู้สึกว่าเขามีคุณค่า มีเรื่องราวที่น่าสนใจ และคุณอยากรู้จักเขาในมุมที่ลึกซึ้งมากขึ้น บางครั้งคนเราแค่ต้องการคนที่ตั้งใจฟัง ไม่ใช่คนที่รีบให้คำแนะนำ คำพูดนี้จึงกลายเป็นเหมือนเชื้อเพลิงที่จุดประกายความสัมพันธ์ และทำให้บทสนทนามีความหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ คำพูดที่ 2 ฉันเข้าใจถึงสิ่งที่คุณรู้สึกนะคะ มนุษย์ทุกคนต้องการความเข้าใจมากกว่าคำตอบ คำพูดนี้ไม่ได้บอกว่าฉันรู้สึกว่าเธอกำลังรู้สึกอะไร แต่คือการบอกว่าฉันเห็นคุณ ฉันเข้าใจในความรู้สึกของคุณ และนี่คือพลังของความเห็นอกเห็นใจ ที่จะช่วยให้คู่สนทนารู้สึกปลอดภัย และไม่โดดเดี่ยว เมื่อเราเอ่ยประโยคนี้ คนฟังจะรับรู้ถึงความจริงใจ ว่าคุณไม่ได้ฟังเขาเพื่อเถียงหรือเพื่อเอาชนะ แต่คุณฟังเพื่อเข้าใจ และนั่นแหละคือสิ่งที่ทุกความสัมพันธ์ต้องการนะคะ คำพูดที่ 3 มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะ ความมีเสน่ห์ของคำพูดนี้อยู่ที่ความพร้อมจะเป็นผู้ให้ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยฟัง ช่วยทำ หรือแค่การอยู่เคียงข้าง คำถามนี้สะท้อนถึงความใส่ใจ และจิตใจที่เปิดกว้าง ไม่ใช่แค่ฟังแล้วจบ แต่เป็นการแสดงออกถึงการมีส่วนร่วมในความรู้สึกของอีกฝ่ายด้วย บางครั้งการพูดแค่ประโยคนี้อาจช่วยให้ใครบางคนรู้สึกว่าตนเองไม่ได้สู้เพียงลำพัง และในบางสถานการณ์คำว่าช่วยไม่ได้แปลว่าต้องลงมือทำ แต่อาจแค่ช่วยอยู่ตรงนี้ก็พอแล้ว คำพูดที่ 4 ฉันอยากฟังความเห็นของคุณค่ะ คำพูดนี้ช่วยลดกำแพงแห่งอำนาจ และเชื้อเชิญอีกฝ่ายให้รู้สึกมีคุณค่าในความคิดของตัวเอง ยิ่งในบริบทของการทำงานหรือครอบครัว การพูดเช่นนี้สามารถเปลี่ยนการสื่อสารจากแบบบนและล่างไปสู่การมีส่วนร่วมอย่างแท้จริง เพราะทุกคนล้วนอยากมีพื้นที่ในการแสดงความคิด ถ้าคุณเป็นคนที่ให้พื้นที่นั้นอยู่เสมอ คุณจะกลายเป็นคนที่คนรอบข้างไว้วางใจ และรู้สึกดีกับคุณอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ คำพูดที่ 5 คุณคิดว่าอย่างไรคะ ต่างจากข้อที่แล้วนิดนึงนะคะ ประโยคนี้เหมาะกับสถานการณ์ที่กำลังตัดสินใจค่ะ หรือเมื่อคุณต้องการเปิดบทสนทนาให้ลึกขึ้น มันแสดงถึงความเคารพในการมองโลกของอีกฝ่าย ในบทสนทนาเชิงลึก การถามว่าคุณคิดว่าอย่างไร คือการกระตุ้นให้คนตรงหน้าคิด พูด และแสดงออก ซึ่งจะนำไปสู่ความเข้าใจกันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นค่ะ คำพูดที่ 6 ฉันพร้อมรับฟังเสมอนะคะ คำพูดนี้เหมือนการยื่นมือให้กำลังใจ โดยไม่ก้าวก่ายค่ะ เป็นการบอกว่าเมื่อคุณพร้อม ฉันก็พร้อมอยู่ตรงนี้ มันไม่บีบบังคับ ไม่เร่งรัด แต่ให้พื้นที่และเวลา ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญมากในความสัมพันธ์ที่ดีค่ะ มันคือคำพูดที่บอกว่าคุณให้เงื่อนไขของเวลากับเขาว่าจะไม่มีการตัดสิน ไม่มีความคาดหวังใดๆ ว่าเขาต้องรีบเปิดใจในตอนนี้ คำพูดที่ 7 ขอบคุณที่เล่าให้ฟังนะคะ คำว่าขอบคุณไม่ได้มีไว้ใช้แค่ในตอนรับของขวัญ แต่มันยังใช้ได้กับทุกการเปิดใจของใครสักคน การบอกว่าขอบคุณที่เล่าให้ฟัง คือการยอมรับว่าเรื่องราวของเขามีคุณค่ากับคุณ เป็นการยกย่องความกล้าหาญของคนที่กล้าเปิดใจค่ะ เพราะในโลกที่ทุกคนต่างเร่งรีบ คำพูดนี้คือการหยุดเพื่อบอกว่าฉันเห็นคุณ ฉันรับฟัง และฉันซาบซึ้งในคำพูดของคุณค่ะ คำพูดที่ 8 ฉันอยากรู้เพิ่มเติมกับเรื่องเหล่านี้ค่ะ นี่คือการส่งสัญญาณว่าคุณน่าสนใจ ไม่ใช่เพียงเพราะเรื่องที่เล่า แต่เป็นเพราะตัวตน ความคิด และมุมมองของเขา คำพูดนี้คือการขยายบทสนทนาอย่างมีเสน่ห์ ทำให้คนตรงหน้ารู้สึกว่าเขาไม่ได้พูดลอยๆ แต่มีคนอยากเข้าใจมากขึ้น เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสถานการณ์ที่ต้องการเชื่อมความสัมพันธ์ เช่น การทำความรู้จักใครใหม่ การสัมภาษณ์ หรือแม้แต่การสนทนากับคนรัก คำพูดที่ 9 คุณมีมุมมองที่น่าสนใจมากเลยค่ะ การชมเชยที่เน้นมุมมอง คือการยอมรับในความคิด ไม่ใช่แค่ผลลัพธ์ มันคือการบอกว่าคุณเป็นคนที่น่าติดตาม ซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับอีกฝ่ายอย่างมากเลยค่ะ การพูดแบบนี้ยังช่วยปลุกศักยภาพและความภาคภูมิใจในตัวคนฟัง โดยที่ไม่ต้องพยายามพูดเว่อร์วัง เป็นคำชมที่จริงใจและส่งเสริมความสัมพันธ์ได้อย่างยอดเยี่ยมทีเดียวค่ะ และคำพูดที่ 10 ฉันจะพยายามทำความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่มีใครเข้าใจกันได้หมดในทันทีค่ะ คำพูดนี้จึงแสดงถึงความอ่อนน้อม และความตั้งใจที่จะเข้าใจในระดับที่ลึกลงไป มันเปรียบเสมือนสัญญาที่บอกว่า ถึงแม้ตอนนี้ฉันจะยังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่ฉันจะไม่หยุดพยายาม ประโยคนี้คือหัวใจของทุกความสัมพันธ์ในระยะยาว เพราะมันแสดงถึงการเติบโตร่วมกัน เป็นคำพูดที่อ่อนโยน แต่มีพลังมากในการเยียวยาความไม่เข้าใจค่ะ สรุปก็คือพลังของคำพูดไม่ได้อยู่ที่คำ แต่อยู่ที่ใจค่ะ คำพูดมหาเสน่ห์ทั้ง 10 ประโยคที่กล่าวมาอาจดูเรียบง่าย แต่หากคำเหล่านี้พูดมาจากใจ และใช้ในจังหวะที่เหมาะสม มันจะกลายเป็นเครื่องมือสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นในทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่กับตัวเราเอง จำไว้นะคะว่า ความมีเสน่ห์ที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความสวยงามของคำพูด แต่คือความตั้งใจเบื้องหลังคำพูดเหล่านั้นค่ะ หากคุณสื่อสารจากหัวใจ คุณจะกลายเป็นคนที่คนรอบข้างอยากอยู่ใกล้ อยากคุยด้วย และเชื่อใจ และเมื่อคุณเป็นคนที่พูดอย่างเข้าใจ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ฟังเป็นด้วยเช่นกันค่ะ และถ้าหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจ และแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai โอไบรอัน สวัสดีค่ะ